ให้ใกล้ๆคนนั้นแน่
โอ้ยเนาะ เอา ผลว่าอีกแล้วนี่ก็ได้เอา
นั่นนั่นนั่นเป็นไง
โอ้ย เอา
รอด้วยรอด้วย
โอ้ ย
ไปเลยนะ
เอา
เจ้าฟ้าเจ้าเจ้า
เอามีแต่ผู้สาวสักหน่อยเอาเหลือหน่อย
ขยิดขชิดเข้ามาหน่อยขชิดเข้ามาหน่อย
มันจะบังหัวค่อยไง
นี่เอาหนึ่งสองสาม
อัดวิดีโอผมเนี่ยนี่ไหม
นี่
ไม่แค่ได้นั่นน่ะ
เอาวิดีโอ
เออ
ค่อยมาขายดอก
เออเอาโอ้ยเนาะ มักคักเนาะ หนักมาไหนก็ยังหาบอยู่ โทษโทษ
เอานี่ใส่มาในน้องสิป้อนมันสิเที่ยง ข่อยบ่หาบเด้อ
เรียนเชิญครับขอให้การเพลงช่วงนี้ครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาท วิจัยสนุกเลยครับ สาวแรงสาวแรงครับผม อยากเป็นคน ใจ จะตี อร่อยแต่ น้องสี น้องจะรอ สาวอยากได้ยินมาแล้ว โอ้สาว ได้เพื่อน สุด โอ้ ขอบคุณ